เชิญทุกท่านเข้าชมโครงการคอนโด A Space Me บางนา เดินเข้ามาจะเจอกับชุดครัว built-in แถมเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าให้ ตู้เย็นก็แถมนะคะ เดินเลี้ยวซ้ายมาสามารถเข้ามานั่งโซฟาจิบชาร้อนๆยามเช้าสบายๆ หรือจะนั่งดูหนังในยามวันหยุดก็ชิลสุดๆค่ะ ในส่วนบริเวณห้องนอนเตียงที่มีให้ขนาด 5 ฟุต แถมฟรีแอร์ 1 ตัวค่ะ ห้องอยู่ชั้น 21 วิวสวน มองเห็นห้างเมกะบางนาใกล้ๆ ผ่อนเพียง 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ยื่นกู้ฟรี ปรึกษาสินเชื่อฟรี ทักแชทถามได้เลยนะคะ ห้องขนาด 26 ตารางเมตร บริเวณชั้นวางทีวีก็มีตู้กระจกสวยๆ ไว้วางแผ่นเพลง หรือหนังสือไว้อ่านเล่นๆ มุมนี้น่าจะเป็นมุมโปรดของใครหลายๆ คน ในส่วนของบริเวณห้องน้ำมีตู้ชั้นลอยไว้สำหรับใส่ของ หรือใครเป็นสายสะสมน้ำหอม ก็เหมือนยกเคาน์เตอร์แบรนด์มาไว้ในตู้เลยจ้า หรูหรามาก ส่วนกลางครบ มีฟิตเนสและสระว่ายน้ำพร้อม อย่าลืมผ่อนเพียง 6,000 บาทเองค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวก 7-Eleven ในโครงการ ร้านอาหารร้านทำผม ตู้ ATM รปภ. 24 ชั่วโมง คีย์การ์ดเข้าออกตึกด้วยนะคะ